สวัสดีครับ ช่องช่างเดี่ยวนะครับ เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ณ บ้านสวนหนูนานะครับ โอ้ย เจ้าของบ้าน โอ้ย
หนูจะรดต้นไม้พอดี
อุ้ย อุ้ย
ตรงนี้อีก
รู้สึกขนหัวลุก ขนแขน stand up ครับ ช่างเที่ยงธรรมมาแต่เช้าเลยวันนี้ หนูนา หนูนา หนูนา
ค่ะ
เลิก เลิก ไม่ต้องรด ไม่ต้องรด
ทำไมอ่ะ
ฝนจะตกอยู่วันนี้นะ มันจะพายุจะลงอยู่วันนี้นะ ช่างเที่ยงธรรมมาแต่เช้าเลย จักโมงเนาะ โอ้ มันจะเกิดอาเพศ
อาเพศแน่นอนล่ะ อาเพศแน่นอนล่ะ
โอ้ย มื้อนี้ช่างเที่ยงธรรม จักโมง มึงนู้น มึงนาฬิกานู่น มึงนาฬิกามึงนู้น
2 โมง
นี่แหละ 2 โมงเช้า 9
2 โมงเช้าโอ้ย
2 โมงพอดีเลย
ตาย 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 อย่าเฮ็ดจักเทื่อเด้อ เข้าใจบ่
เคารพธงชาติ
เป็นอันนี้บ่เป็นแม่นบ่
บ่เป็น บ่เป็น ย้านน้ำท่วม
แปะไว้โลด แปะไว้โลด
ใส่ยางน้อย
ได้ ได้ ได้
ต้องผู้
พอไหม
ลุง
ตัวพุ่น
ใส่ยาง หดเพื่อหดมันเลย น้ำลายอยู่ มัน
คือมาแต่เช้าแท้ครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่ครับ
ครับ
โอ้ มันอันนั้นครับ นอนดึกตื่นเช้า
เมื่อคืนนี้ไปนอนนาอยู่บ่ครับ
บ่ได้ไปครับ
บ่ได้ไปบ่ เอ้า งัวเอาเข้ามาบ้านแล้วบ่ครับ
บ่ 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 ปล่อยเลย
ปล่อยอยู่นาเลยบ่ ว่าแสดงว่า บางมื้อก็นอนนา บางมื้อก็นอนบ้าน มันผิดสังเกตได้เจ้าเด้อ แล้วเป็นจั่งใด หมาเห่าหมาหอนอยู่บ่อยู่บ้านน่ะ
มิดจีรี
มิดจีรี แม่นแล้ว เอาเงินเข้าไป 5-6 พันแล้วเนาะ 5,000
ฮะ
5,000 ฮะ เขาเก็บป้ายแล้วใหญ่เอ้ย เจ้าบ่รู้เรื่องนะครับ ปรับที่เรียบร้อย นี่ๆ เริ่มปรับแล้วครับ จะระวังวางตะข่ายเหล็กแล้ว รอเท มาแต่เช้าแบบนี้
เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้แป๊บนึง
โอ้ย อย่ารดนะ ผมว่าฝนจะตกอยู่นี่
โอ้ย เดี๋ยวมัน <laughs> วันนี้เย็นค่ะ อากาศเย็น
อากาศเย็นแต่มีจะฝนจะตกนะ FC นะ
ไม่ เดี๋ยวดึงไปไว้ทางพุ่นเด้อจ้า ดึงไปไว้ทางพุ่น ถ่ายเห็นแล้ว
แบบมาแบบหน้าตายิ้มย่องแจ่มใสนะครับ มาแต่เช้านี่
วันนี้ใช้น้ำเต็มที่ ใส่ลงบ่อแล้วด้วย เดี๋ยวบ่อจะเต็มแล้ว
คนจ้างก็ยิ้ม ผุนบอกอารมณ์ก็ดี คนจ้างนะ ไม่ต้องลุ้น
คือบ่
ฮะ
คือบ่
คือ
คือสาวร้านก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
คือสาวร้านก๋วยเตี๋ยว
บ่แล้วเจ้าหาแม่ คือคนสวนคนหยัง
เดี๋ยวคือคนที่สอง
อ่ะ สักเพลงเนาะ
เมื่อละมีเบิ่งอยู่บ้าน
เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน นี่ครับโฟร์แมนนะครับ รอคุมงานอยู่นะครับ ครับ ครับ ต้องได้ไปซื้อนะไหม
นี่นะ กาวมันอย่างดีนะป๋า
ซื้อนั่นนะ ผ้าเทป ผ้าเทป ผ้าเทปมีบ่
หลายแท้
เอาดิ โอ้ ได้การ ได้การ บ่ยาก บ่ยาก เดี๋ยวสุเจ้าหด
โอ้ ค่อยจัง เดี๋ยวลง
สุเจ้าหดใส่น้ำเรียบร้อย ค่อยจึงปิด ไอ้ชาน ไปเกลี่ยดินฝั่งอันนั้นแล้วก็เกลี่ยดินเด้อ
แปะไว้โลด แปะไว้โลด
เกลี่ยดิน เดี๋ยวค่อยต่อนะ ต่อมาพาดไว้ เดี๋ยวค่อยต่อ เขาเลิกใช้น้ำแล้วค่อยต่อนะ
พูดไว้เน้นโลด
เดี๋ยวค่อยต่อ เพราะทุกผมเร่งน้ำอยู่
ครับ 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 เจ้าใช้น้ำอยู่ ผมรู้จักอยู่ครับ บ่ต้องบอกปะ วาล์วไหนสิเจ้าก็บ่ได้ใช้เนาะ โอ้ วาล์วตัวนั้นเนาะ ได้การ ได้การ โอ้ มีวาล์วอยู่ เอ้า มันมีวาล์วบ่นะฮะ โอ้ย ตาย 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 บ่ฮู้จักเนาะ วันดีคืนดีมันมีวาล์ว เออ เบิ่งเอาแล้ว ยูทูบเมามานี่ เตะอันนั้นวาล์วนะ <laughs> ทั้งหัวด่วน ทั้งโทรศัพท์ ทั้งพี่สั่งละมีหมดละ นะ
ต่อเองเด้อ ช่างบริษัทเด้อ ต่อเด้อ
นี่
ช่างบริษัทเขาต่อเด้อ
วาล์วมีเนาะ
ทางร้านเฮานี่เด้
นะครับ ก็อัปเดตนะครับ มีแค่เหตุการณ์ผิดปกตินะครับ ผิดธรรมชาตินะครับ ช่างเทียมทำมาแต่เช้าครับ ผมละกลัวครับ เดี๋ยวจะหาร่ม หาคันร่ม คันร่มไว้อยู่ครับ กลัวฝนตก กลัวพายุเข้าครับ ขอบคุณที่เข้ารับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ